สวัสดีทุกท่านในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน และก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่มายจะต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเหมือนที่เขาว่าไว้ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก จริงอย่างที่ว่าจริงๆนะคะ เผลอแป๊บเดียว1สัปดาห์แล้วค่ะ ก่อนจะกลับกันเช้านี้ พามารับชมความน่ารักของสมาชิกแมวจรบ้านแม่ต้อยกันต่ออีกหน่อยแล้วกันนะคะ ซ้ายมือบนโอ่งสีแดงที่เราเห็นนี่คือน้องหยงชุน และขวามือก็จะเป็นตาหวานค่ะ ส่วนที่เห็นด้านซ้ายมือสุดกำลังลงบันไดมาก็คือคุณมณีจันทร์หรือว่าน้องเมนนี่ค่ะ
เมนี่ไม่มีลูกแต่ว่าเมนี่เลี้ยงคุณหยงชุนเนี่ยเหมือนลูกเขาเลยนะคะ คราวก่อนที่ไมค์ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมที่นี่น่ะไมค์ก็มาเพ้นโอ่งไว้ให้ค่ะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ไมค์กลับไปเพ้นเสื้อจำหน่าย ตอนนี้ก็ยังเพ้นเสื้ออยู่นะคะ ก็ยังทำงานเพ้นเสื้อ หาเลี้ยงลูกๆ
ท่านใดที่ประสงค์เอื้อเฟื้ออาหารแมว ทรายแมว ยารักษาโรค อาหารเสริมกระตุ้นภูมิ หรือการทำวัคซีนประจำปี ก็ติดต่อทาง LINE ID เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ให้เพื่ออุดหนุนงานเสื้อได้นะคะ ที่เห็นในภาพคือตาหวานและก็หยงชุนเขม่นกันแล้วค่ะ ไมค์เคยเล่าให้ฟังว่าแต่ละชีวิตเนี่ยต่างที่มานะคะ
ก็มีง้องแง้งกันบ้าง
แต่ก็ไม่ถึงขั้นลงไม้ลงมือรุนแรงนะคะ ตาหวานเพศเมียนี่ก็หลายขวบ ส่วนหยงชุนเพศผู้ก็ขวบกว่าๆค่ะ
ตาหวานนี่คือมีอายุเยอะมากกว่านะคะ ไม่น่ารักแล้วนั่งลง วันนี้หยงชุนให้ความร่วมมือในการถ่ายคลิปมากๆเลยค่ะ ตาหวาน <laughs> นี่เขาเรียกว่าให้ความร่วมมือใช่ไหมเนี่ย สองคนเนี่ย ฮะ เดินกันไปคนละทางลูก แยกกันแล้วนะคะ โซดาไปไหนมา ติ้วจ๋า นั่งดูนกเหรอลูก ติ้วจะพูดเก่ง เมื่อครู่ตาหวาน เมื่อครู่ผักหวาน
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง เช่นเคยมาก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรง โอกาสหน้าก็หวังว่าจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านหลังนี้ แล้วก็ได้ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมความน่ารักของสมาชิกแมวจรที่นี่ อาณาจักรแมวจรน้อยๆของช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนล ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยละกันสำหรับช่องแม่ใหญ่ต้อยคนดีศรีธัญญาชาแนลและก็ช่องแมวจรนอนกระบี่ ขอบคุณครอบครัวนวลหงส์มากๆค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา มีเจอก็ต้องมีจาก เป็นสัจธรรมเป็นธรรมดาโลกค่ะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน EP ต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ติ้ว ติ้ว